แปด แนวทางการพัฒนาตัวเองให้ประสบความสำเร็จในชีวิตทุกด้าน แนวทางการพัฒนาตัวเองให้ชีวิตประสบความสำเร็จในแต่ละด้าน อาทิด้านเงินทอง ด้านงานที่ดี ด้านครอบครัวที่ดี มีคนรักคนเมตตา แต่การที่จะไปถึงจุดประสบความสำเร็จได้นั้น ย่อมมาจากการพัฒนาตัวเอง คงไม่มีใครไม่เคยลำบาก ไม่ว่าจะเป็นคนรวยหรือคนจนก็ต้องผ่านความยากลำบากมาด้วยกันทั้งนั้น เพียงแต่อยู่ในบริบทหรือเหตุการณ์ที่ต่างกันเท่านั้นเอง แต่หากคุณฝ่าฟันความยากลำบากหรืออุปสรรคต่างๆไปได้ หนทางสว่างและความสำเร็จก็ไม่ไกลเกินไขว่คว้า บทความนี้มีความพิเศษเป็นอย่างมาก เพราะจะเป็นการรวบรวมแนวทางให้คุณได้พัฒนาตัวเองไปสู่ความสำเร็จในชีวิต เปรียบเสมือนเข็มทิศที่จะไม่ทำให้คุณหลงทาง ปัจจัยในการพัฒนาตัวเองให้ประสบความสำเร็จในทุกๆด้านมีดังต่อไปนี้ ข้อที่หนึ่ง เอาชนะความคิดด้านลบในตัวคุณ ทุกคนล้วนมีความคิดเป็นของตนเอง ความคิดนั้นมีทั้งด้านดีและด้านลบขึ้นอยู่กับสถานการณ์ หากคุณสามารถรู้ทันความคิดด้านลบของคุณแล้ว สามารถแปลเปลี่ยนเป็นความคิดดีๆ สิ่งที่ดีๆก็จะเกิดขึ้นกับคุณเสมอ หากคุณรู้ทันความคิดไม่ว่าเหตุการณ์อะไรจะเกิดขึ้นก็ตาม คุณก็จะสามารถผ่านมันไปได้ สอง เอาชนะความกลัวอย่างกล้าหาญ ในโลกใบนี้คงไม่มีใครไม่เคยกลัวอะไรเลย ความกลัวไม่ใช่เรื่องที่เลวร้ายมากขนาดนั้น ความกลัวช่วยให้เรารอดพ้นจากสิ่งชั่วร้ายได้ด้วยการหลีกหนี แต่หากคุณกลัวทุกอย่าง คุณก็จะหลีกหนีทุกสิ่งทุกอย่าง ถ้าเช่นนั้นคุณก็จะไม่สามารถที่จะพัฒนาตัวเองได้เลย จงแปลเปลี่ยนความกลัวในตัวของคุณเป็นความกล้าหาญ คนที่มีความกล้าหาญคือคนที่สามารถฝ่าฟันสิ่งต่างๆ มาได้ภายใต้ความกลัวที่มีอยู่ ข้อที่สาม มองโลกให้กว้างและตั้งเป้าหมายให้ชัดเจน โลกเปลี่ยนไป เราจะต้องพัฒนาตามให้ทัน อย่าให้ใครมาจำกัดความคิดของเราอยู่แต่ในกะลาแคบๆ ไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้ หากเรามีความตั้งใจและพยายามจงเชื่อมั่นว่าคุณสามารถทำอะไรก็ตามให้เกิดขึ้นได้ เพียงแต่คุณจะต้องแน่วแน่ตั้งเป้าหมายในชีวิตให้ชัดเจนแล้วทำตาม แนวทางที่ถูกต้องไม่หลงทาง รับรองว่าเป้าหมายของคุณจะชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ จงเปิดโลกให้กว้างแล้วเดินตามเส้นทางที่คุณวางแผนไว้ เพื่อไปถึงเป้าหมาย โดยเฉพาะคนที่ทำธุรกิจนั้น ความชัดเจนตรงส่วนนี้ส่งผลโดยตรงต่อทิศทางของการเป็นผู้นำของคุณอย่างแน่นอน สี่ อย่าให้คำวิจารณ์มาทำลายเป้าหมายชีวิตของคุณ ไม่มีใครในโลกนี้ที่พ้นจากคำวิจารณ์ และไม่มีใครในโลกนี้ที่สามารถทำทุกอย่างให้ถูกใจทุกคนได้ แนวทางการพัฒนาตัวเองของคนที่ประสบความสำเร็จอย่างแท้จริง จะไม่พูดทำร้ายจิตใจของผู้อื่น เพราะมันไม่ได้มีประโยชน์อะไรแถมยังเสียเวลาอีกด้วย อย่าใส่ใจคำวิจารณ์มากจนทำให้เป้าหมายชีวิตของคุณไม่ชัดเจน จงใส่ใจกับการพัฒนาชีวิตของตนเอง ดีกว่าไปใส่ใจชีวิตของคนอื่น ห้า อย่าเสียเวลากับการเปรียบเทียบตนเองกับผู้อื่น การเสียเวลาไปกับการเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นเป็นเรื่องที่คนประสบความสำเร็จไม่ทำกัน เพราะมันไม่ได้มีประโยชน์ที่จะทำให้เกิดการพัฒนาตัวเอง เนื่องจากคุณจะไม่สามารถรู้ได้เลยว่าคนเหล่านี้สร้างภาพอะไรมาหลอกคุณ คนเหล่านี้เพียงแค่ให้คุณเห็นสิ่งที่เขาต้องการเท่านั้น คุณจะไม่มีวันไปถึงเส้นชัย หากคุณมัวแต่มองคู่แข่งโดยที่คุณไม่วิ่ง การพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นในทุกๆวันเป็นสิ่งที่ดีที่สุด ข้อที่หก ปรับตัวและเปิดใจรับความคิดต่าง การปรับตัวเป็นสัญชาตญาณในการเอาตัวรอด เอาชีวิตรอดของสัตว์รวมถึงมนุษย์เป็นเรื่องที่ดี หากคุณสามารถปรับตัวได้ในทุกสถานการณ์นั้น จะทำให้คุณอยู่รอดได้ และการปรับตัวนั้นยังหมายถึงว่าคุณได้พัฒนาตัวเองอีกอย่างหนึ่ง นอกจากการปรับตัวแล้วการเปิดใจรับความคิดเห็นที่แตกต่างจากความคิดของตนเอง ยังสามารถทำให้คุณพัฒนาตัวเอง รวมถึงอาจจะมองเห็นช่องทางใหม่ๆที่เปิดโลกของคุณได้อีกด้วย หากคุณเป็นคนใจแคบไม่ฟังความคิดเห็นของใคร รับรองว่าจะไม่มีความสำเร็จใดๆมาถึงคุณอย่างแน่นอน เจ็ด จงคบคนที่ทำให้ชีวิตของคุณดีขึ้น การคบคนที่ทำให้ชีวิตของคุณดีขึ้นนั้นไม่ได้หมายความว่าจะต้องคบคนรวยเท่านั้น แต่หมายถึงคบคนที่ทำให้ชีวิตของเรามีความสุขยิ้มได้ คิดแต่สิ่งที่ดีๆ พากันไปทำแต่สิ่งที่ดีๆ ทำให้เกิดการพัฒนา ไม่คบคนที่วันๆคิดแต่สิ่งที่ไม่ดี ฉุดเราให้ต่ำลงเรื่อยๆ ไม่ทำงานขี้เกียจเพราะเมื่อคุณอยู่กับคนพวกนี้นานๆ อาจติดนิสัยแบบเดียวกัน และทำให้คุณไม่ประสบความสำเร็จ ข้อที่แปด จงเป็นผู้ที่มีความอ่อนน้อมถ่อมตนเสมอ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ที่มีความรู้มากเพียงใด หรือเป็นผู้ที่ประสบความสำเร็จมากขนาดไหน การอ่อนน้อมถ่อมตนเป็นสิ่งที่พึงกระทำเสมอคนโง่เท่านั้นที่จะบอกว่าตนเองฉลาด ผู้ที่มีความอ่อนน้อมถ่อมตนย่อมได้รับโอกาสดีๆ มากกว่าคนที่เย่อหยิ่ง คุณจะไม่ได้รับโอกาสใดๆ หากคุณไม่เป็นผู้ที่อ่อนน้อมถ่อมตน และคิดว่าตัวเองเก่งกว่าผู้อื่นเสมอ แนวทางการพัฒนาตัวเองในแต่ละด้านที่กล่าวมาจะไม่สามารถประสบความสำเร็จไปได้ หากขาดความต่อเนื่องความสม่ำเสมอ การกระทำแบบทำทำหยุดหยุดขาดความต่อเนื่อง จะไม่มีวันสำเร็จเพราะความสม่ำเสมอนี้ ก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะทำให้เกิดการพัฒนา และทำให้คุณประสบความสำเร็จได้ทุกๆด้าน